สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี Sharp ครับวันนี้จะเป็นรุ่น LC-32M300M ครับเป็น LCD รุ่นเก่าครับ อาการคือเปิดไม่ติดครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กให้ดูครับ ว่ามันเป็นลักษณะไหนครับ โอเค มานะ ตัวนี้แดงกระพริบนิดนึงครับเห็นไหมครับสักครู่ครับ เนี่ยไม่ติดใช่ไหมครับเราก็จะ ทีนี้เราก็จะกด power แล้ว เดี๋ยวนะ เนี่ย สำหรับปุ่มด้านหลังนะก็จะมี สำหรับปุ่มอยู่ด้านหลังก็จะมีปุ่มมา power เมนูวิดีโอ channel บวกลบก็ volume บวกลบนะครับ เดี๋ยวเราจะกด power ตัวนี้ดูก่อนว่า ไฟมันจะติดไหมนะครับเดี๋ยว กด power ตัวบนนะ เนี่ย ก็จะกระพริบเฉยๆใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยกระพริบนะฮะเนี่ยกระพริบเขียวแดงเขียวแดงอย่างเนี้ย ถอดปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ แก้ไข error ก่อนนะครับโดยการรีเซ็ตเครื่องก่อนว่า เราจะทำแบบไหนนะครับ ให้เรากด volume ลบนะเนี่ยเดี๋ยว ให้เรากด volume ลบตัวนี้ครับแล้วก็ วิดีโอตัวนี้นะเนี่ย กดไว้เลยแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วเนี่ย กดแช่ไว้แล้วก็เสียบปลั๊กนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูกัน กด volume ลบแล้วก็วิดีโอ กดไว้เลย เสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กนะ ก็ จะรอแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะมีไฟเขียวขึ้นนะครับ คอยดูนะ พอไฟเขียวขึ้นเราก็ปล่อยมือออก นะ แล้วก็จะสังเกตเห็น ตอนนี้คือ backlight อะไรติดหมดแล้วแต่ว่า ตอนนี้จะมีรูปตัว K นะเห็นไหมครับ ตรงมุมนี้จะเป็นตัว K นะคือตัวนี้คือ เราจะทำยังไงทีนี้ตอนนี้คือถ้าเราต่อ สายสัญญาณเข้าไปก็จะมีภาพอยู่แต่ว่าเวลาเราปิด เครื่องก็จะกลับมาสถานะเดิมครับ แล้ว ต่อไปเราก็ให้กดตัว เนี่ย volume ลบแล้วก็ channel ลบเนี่ยฮะพร้อมกันเลยตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ กด เนี่ย ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้เราก็ใช้รีโมท แล้วก็ใช้รีโมทกดนะฮะ กดเลื่อนลงมานะ กดเลื่อนหานะ อย่าให้ ออกมาห่างๆก่อนนะให้มันเห็นชัดก่อนนะ เนี่ย กดเรื่อยๆเนี่ย จนเจอหัวข้อนี้ครับ Error Reset เนี่ยเนี่ย มันเป็นเลข5ใช่ไหมครับเนี่ย เป็นเลข5ครับ ตอนนี้คือเป็นเลข5ใช่ไหมเราก็กด รีโมทกดตัว channel ลบนี่ครับบนรีโมทเนี่ย กดลงมากดเลื่อนลงมา เนี่ยจนถึงตัวนี้ แล้วก็กด enter แล้ว ตัวนี้ก็จะกลายเป็น0ใช่ไหมครับ พอกลายเป็น0แล้วก็ปิดเครื่องนะ กด off เครื่องแล้วก็ เปิดใหม่ทีนี้ครับก็จะ มาเป็นปกติแล้ว นะ เห็นไหมครับก็เป็นใช้ได้เป็นปกติแล้วครับเนี้ย คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายครับคือตัวนี้มันจะเครื่อง error เองครับแล้วก็ทำการรีเซ็ตเครื่องใหม่ก็เป็นอันใช้ได้เป็นปกติครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ